เอิร์ทเล่นอะไรครับ หื
รถไฟ
เล่นรถเหรอ
ไหม
ไหนรถอ่ะ
รถไหม รถไหม
แม่ยังไม่เห็นรถสักคันเลยนะ
รถ หา
โอ้รถเป็นรองเท้าเหรอ อือหื
บ้านเย็น
อ จินตนาการสูงเว้ย
นั่น เล่น น้ำเต็มเลย
หืม
รถ รถ ไหม ใช่ไหมรถ ใช่
ถอนหญ้าทำไมอ่ะหืม
รถไฟ มา
โอ้รถเท โอ้หญ้าขึ้นรถแล้วก็ไปเทเหรอะครับ
ขับแต่ มันรุ่น
อืม อ้าวมืดมืด อื้อหือจินตนาการสูงสูง
ถุง
จินตนาการสูงจริงๆ
ไปรถ